กดเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังเฉยๆเนี่ยนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยหน้าต่างที่ขึ้นว่าซื้อสลากดิจิตอลแปดสิบ
อืม
บาท ถ้าใครที่กดซื้อแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ตัดสินใจภายใน สิบห้า นาที เพื่อที่จะกดจ่ายตังค์เวลาที่เราไปหน้าแผงลอตเตอรี่เนี่ย
หาสิบแผงก็ไม่เจอเอาจริงไอ้เลขที่อยากได้เนี่ย
<laughs> แล้วถ้าวันที่ถูกลอตเตอรี่นะเขาแจ้งเตือนเลยแอปพลิเคชันนี้แจ้งเตือนเลยว่าคุณถูกรางวัลแล้วเขาก็จะถามว่าจะรับเงินโดยช่องทางใดค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ เรามาอัปเดตเรื่องที่ผมว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนถามถึงเยอะมากเรื่องนี้ครับ
ใกล้ตัวก่อนละกัน แอปพลิเคชันที่หลายๆคนน่าจะมีแอปพลิเคชันเป๋าตังและตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปิดขายหวยออนไลน์ ถ้าเรียกแบบชาวบ้านอ่ะมันก็คือหวยพี่กัสแต่ถ้าเรียกเพราะๆก็คือ
ใช่ใช่ สลากออนไลน์
สลากดิจิตอลใช่ไหมเออ
สลากดิจิตอลไม่ค่อยเรียกสลากดิจิตอลซื้อหวยออนไลน์นี่แหละแต่คนซื้อได้ข่าวว่าถล่มทลายอ่ะ
เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนที่เราบันทึกเทปรายการอยู่เนี่ยหนูเปิดเข้าไปดูหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วไม่มีขายแล้ว
อืม หมดแล้วเหรอ รอบรอบวันรอบนี้เนี่ยนะ
ใช่รอบที่จะออกวันที่
เออ
สิบหก มิถุนายน วันนี้มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ
กดเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังเฉยๆเนี่ยนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยหน้าต่างที่ขึ้นว่าซื้อสลากดิจิตอลแปดสิบ
อืม
บาท พอกดเข้าไปแล้วใช่ไหม เขาก็จะมีเลขปกติแล้วเนี่ยลอตเตอรี่ มันจะมีเลขหกตัว
อืม อ่า
เราสามารถกรอกได้เลยว่าอยากได้เลขอะไรอย่างเช่น
อ๋อ
เลขวันเกิดอ่ะสิบสาม
อ๋ออ๋อ
สิบสี่ สิบห้า อะไรเงี้ย สามารถกรอกได้เลยตามที่เราต้องการ
สมมุติถอยรถมาใหม่เลขมาแล้วแน่นอนหกตัวต้องเป๊ะอย่างนี้สี่ตัวสามตัวห้าตัวต้องนี้
อ๋อทะเบียนรถต้องมา ใส่ไปเลย
ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งมีหรือไม่มีหรือขายออกไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งแต่เราเนี่ยสามารถเลือกได้อันเนี้ยเจ๋งมากเลยเนอะเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เราไปหน้าแผงลอตเตอรี่เนี่ย
หาสิบแผงก็ไม่เจอเอาจริงไอ้เลขที่อยากได้เนี่ย
<laughs> เนี่ยแต่ว่าอันนี้คือข้อดี
แต่อันนี้เลือกได้
พอเรากรอกเข้าไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็จะมีเลขใกล้เคียงขึ้นมาด้วย
ครับ
เราก็สามารถเลือกได้อีก และเราก็สามารถซื้อพร้อมครั้งหนึ่งได้เนี่ยยี่สิบใบนะ
กะรวยเลยแหละ
กะเลยเอา
<laughs> ยี่สิบใบเนี่ย
กวาดหมดเลยเลขนี้เอาหมด
คือ มันต้องได้สักรางวัลอ่ะ
อ่ามันต้องมี
ก็ไม่เคยเห็นได้นะ
อ้าว <laughs> ต้องทดลองไปทุกๆงวดนะจ๊ะ
<laughs>
ถ้าใครที่กดซื้อแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ตัดสินใจภายใน สิบห้า นาที เพื่อที่จะกดจ่ายตังค์
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปตรวจได้ว่าสลากดิจิตอลของดิฉันเนี่ยของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วถ้าวันที่ถูกลอตเตอรี่นะเขาแจ้งเตือนเลย
ใช่ไหม อ๋อ
แอปพลิเคชันนี้แจ้งเตือนเลยว่าคุณถูกรางวัลแล้วเขาก็จะถามว่าจะรับเงินโดยช่องทางใด
อ่า
เราสามารถถ้าอยากจะแบบเฮ้ยสักวันหนึ่งฉันต้องได้ไปกองสลาก
อ่า
หยิบไปเลยโทรศัพท์ของเรานะคะพร้อมกับแอปพลิเคชันที่เรามีหลักฐานว่าเราซื้อเอาไปขึ้นที่กองสลากก็ได้
ไม่ต้องถือใบ
ถูกต้องหรือถ้าเราไม่อยากเดินทางอยู่ต่างจังหวัดจะเดินทางเข้ามากรุงเทพเนี่ยโอ้ยมันก็เสียค่ารถค่าลาแล้วเขาก็จะโอนเงินเข้ามาในแอปเป๋าตังค์ให้เราเลย
อ่า ครับ อืม ต้องหักภาษีด้วย
ใช่ใช
มีภาษีด้วย
่ มีภาษีด้วย
การโอนมาไม่ได้บอกว่าถูกล้านหนึ่งแล้วจะได้ล้านหนึ่งก็ต้องหักภาษีตามที่เหมือนไปขึ้นเงินปกติเลย
ได้ล้านหนึ่งใช่ถูกต้อง ค่ะ